มาลองกันให้ดูว่าเทรนด์การใช้สีชมพูใต้ตาเนี่ย มันกลบใต้ตาได้เนียนดีจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ตาจะสว่างสดใสกว่าคอนซีลเลอร์สีปกติหรือเปล่านะคะ สีชมพู pink beige ถ้าเราไม่มีตัว corrector หรือคอนซีลเลอร์เนี่ย เราก็จะใช้ brush เป็น liquid brush ก็ได้นะ แล้วก็ผสมกับคอนซีลเลอร์ได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองอีกข้างหนึ่งเป็นคอนซีลเลอร์แบบปกตินะ ก็เราก็จุดไปนิดนึงพอ แล้วก็ใช้แปรง blend blend พี่แป้งจะชอบใช้แปรงที่เป็นหัวที่เป็นค่อนข้างฟูๆนิดนึง เพราะว่ามันจะทำให้มันเบาๆ แล้วก็มันก็จะไม่ตึบ ข้างนี้ใช้ dasique สีชมพูนะคะ ก็เนียนดีเลยนะสว่าง แล้วก็ไม่ได้ดูตึบเนาะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นใช้เป็นคอนซีลเลอร์ธรรมดานะคะ ก็จะดูธรรมชา